นี่คือทีวีที่มีหลอดไฟกว่า 8,640 หลอดติดอยู่ด้านหลัง LG QNED Mini LED ครับ ก่อนอื่นผมต้องขออธิบายความหมายของคำว่า QNED ก่อนนะครับ โอ้ เห็นไหมศัพท์ใหม่มาอีกแล้ว จริงๆเนี่ยมันคือขั้นสุดของ LED TV ในปัจจุบันนี้แล้วนะครับ มันย่อมาจาก Quantum Dot Nano Cell ครับ เป็นเทคโนโลยีแผ่นฟิลเตอร์นะฮะที่ช่วยให้การแสดงสีสันของแม่สีเนี่ยมันมีความถูกต้องบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น ก็เปรียบเสมือนมีจำนวนแท่งดินสอสีมากกว่าทีวีเครื่องอื่นๆนั่นเองครับ แล้วก็คำว่า Mini LED อันนี้เป็นเรื่องของแสงแล้วนะครับ มันเป็นเทคโนโลยีหลอดไฟชนิดใหม่ ที่มีขนาดเล็กจิ๋วลงกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ ดูตามรูปได้เลย เล็กกว่าพวก Full Array LED หรือ Edge LED แบบเดิมด้วยนะครับ จึงสามารถเอาไปติดผนึกนะฮะไว้ที่ด้านหลังของตัวจอนะครับ แล้วก็ช่วยคุมระดับความดำแล้วก็boost up ความสว่างได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ ซึ่งทาง LG เนี่ยเขาก็วางตำแหน่งเอาไว้อยู่ระหว่าง NanoCell กับ OLED TV ตัวท็อปของตัวเองครับ ส่วนตัวที่ผมได้มารีวิวนะครับก็เป็นตัวท็อป 4K เลยนี่ครับ LG QNED 91 ขนาด 65 นิ้ว มาเริ่มดูที่ภาพรวมดีไซน์กันก่อนนะครับ ก็ถือว่าสวยหรูนะ ถ้าผมปิดทีวีไปเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับ ว่าเฮ้ยตัวขอบเนี่ยมันบางเฉียบเลย แทบไร้ขอบไร้กรอบเลยครับ ส่วนบริเวณมุมด้านล่างเนี่ยจะมีโลโก้ LG Screen เอาไว้ ขาตั้งเป็นดีไซน์ทรงพระจันทร์เสี้ยว ทีนี้มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ จัดว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะ เพราะว่าเขาใช้หลอดไฟ Mini LED เนี่ยมันรักษาระดับความบางไว้ได้ดีเลยนะครับมันดูไม่หนาเตอะเหมือนพวกหลอดไฟแบบ Full Array LED เหมือนแต่ก่อนครับ ส่วนแผ่นหลังเนี่ยก็จะเน้นดีไซน์แบบเรียบๆนะ พอร์ตช่องต่อที่เขาให้มานะครับ ก็จะคัดตัวหลักมาให้ครบ อย่างพวก HDMI เนี่ยให้มา 4 ช่องเลยนะครับ แล้วก็จะมี 2 ช่องเนี่ยเป็นเวอร์ชัน2.1 ด้วย รองรับ 4K 120 Hz พวกพอร์ต USB LAN Optical Out แล้วก็ Antenna ไว้จูนดูช่องดิจิตอลทีวีก็ให้มาครบครับ รวมถึง Wi-Fi กับ Bluetooth ที่เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายด้วยนะ แต่หมายเหตุไว้ก่อนนะครับว่าเขาได้ตัดช่องต่อ AV นะครับ ซึ่งเป็นช่องต่อแบบอนาล็อกเนี่ยออกไปแล้วนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครได้ใช้แล้ว ส่วนรีโมทคอนโทรลนี่คือ Magic Remote นะฮะรุ่นใหม่ประจำปี 2021 นะครับ จะสังเกตจากดีไซน์นะใหม่หมดเลยนี่พลิกมาดูที่ด้านหลังนะครับ จะมีการปรับเว้าโค้งตรงนี้ด้วยเนี่ยเพื่อให้จับกระชับเข้าอุ้งมือได้ดียิ่งขึ้นครับ มาดูด้านภาพกันบ้างนะครับ ความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 4K Ultra HD ครับ แล้วก็ใช้ชิปประมวลผลนะ Alpha 7 Generation ที่ 4 ครับ ประจำปี 2021 นั่นเอง ส่วนตัวจอภาพเนี่ยมีการอัปเกรดนะ ในอดีตเนี่ยคือ Panel เนี่ยเขาใช้เป็นแบบ IPS Panel ครับ ปีนี้เนี่ยมีการอัปเกรดมาเป็น ADS Panel ซึ่งย่อมาจาก Advanced Super Dimensional Switching หลักๆ ตัวที่เปลี่ยนเนี่ยคือโครงสร้างพิกเซลครับ จะเป็นลักษณะเหมือนเมล็ดข้าวแบบนี้ ซึ่ง character ภาพที่ได้นะครับ สีสันเนี่ยจะมีความเข้มข้นนะครับ แล้วก็การแสดงภาพต่างๆเนี่ยมันดูมีความจริงจังขึงขังขึ้นมา แล้วก็จุดที่ถือว่าเขาทำได้เก่งที่สุดเลยนะของจอชนิดนี้เนี่ยก็คือ มุมมองการรับชมด้านข้างครับ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะ ถ้าเราเอาทีวีเนี่ยไปตั้งไว้ในห้องนั่งเล่นใหญ่ๆนะครับ แล้วลองมีสมาชิกในบ้านเยอะเนี่ย ไม่ว่าใครนะนั่งอยู่มุมไหนนะครับ แล้วมองทะแยงเฉียงๆเข้ามาเนี่ย สีมันก็ยังสดอิ่มอยู่ drop น้อยลงมากๆเลย อย่างไซส์ 65 นิ้วนะครับ มีหลอดไฟ Mini LED กว่า 8,000 หลอดเลยนะ และสามารถทำ local dimming zone เนี่ยได้สูงถึง 960 โซนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจึงสามารถคุมระดับความดำนะครับได้เนียนกว่าพวกหลอดไฟ Full Array LED เนี่ยแบบจับต้องได้เลยครับ นี่ครับผมสาธิตให้ดูจากหนังเรื่อง Gemini Man นะครับในฉากที่เขาล็อกเป้า sniper แบบนี้ ก็จะเป็นเป้า sniper กลมๆอยู่แบบนี้นะครับพร้อม background สีดำด้านหลัง แต่ตอนเนี้ยผมไม่ได้เปิดฟีเจอร์ที่ใช้งานหลอด Mini LED แบบ Local Dimming นะครับ จะสังเกตได้ว่าเฮ้ย background เนี่ยมันจะออกอมเทาหน่อย ไม่ได้ถึงกับดำสนิท 100%แต่ถ้าผมเปิด local dimming ตรงนี้นะครับ ให้เป็นระดับ medium ซึ่งผมถือว่าเป็นระดับที่สมดุลที่สุดนะมาลองดูกันนะ 3 2 1 ปึ้ง เห็นไหม background เนี่ยมันดำลงแบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยบริเวณขอบโค้งๆเนี่ยเขาก็คุมนะครับเกลี่ยนะฮะการคุมความดำได้ค่อนข้างเนียนด้วยนะครับ ถือว่าเข้าขอบได้ดีเลย โอเคว่ามันอาจจะไม่ได้ดำสนิท 100%เท่าพวก OLED TV นะครับ จะมีแสงฟุ้งตามขอบเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าดีกว่าหลอดไฟ Full Array LED แล้วก็ Edge LED TV ของตัวเองทุกตัวที่ LG เคยผลิตมาเลยครับ ส่วนโหมดภาพสำเร็จรูปนะครับที่แสงสีตรงได้มาตรฐานเนี่ยเขาก็มีมาให้เราเลือกนะ อย่างพวก Filmmaker Mode แบบนี้นะฮะ หรือว่า Expert Bright Room นะครับใช้ดูในห้องสว่าง แล้วก็ Expert Dark Room เอาไว้ใช้ดูในห้องมืด พวกนี้โทนแสงสีนะครับได้แนวอบอุ่นดูแล้วสบายตาเหมือนกับในโรงหนังครับ แล้วก็ยังรองรับนะฮะ HDR มาตรฐานสูงสุดอย่าง Dolby Vision ด้วย และด้วยระดับความสว่างสูงสุดนะครับหรือว่า Peak Brightness เนี่ยที่เราวัดได้นะสูงเกิน 1,100 nit แล้วก็ขอบเขตของสีเนี่ยก็ทำได้กว้างอยู่ที่ 93% ของมาตรฐานโรงหนัง DCI-P3 นะครับซึ่งถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐาน Ultra HD Premium นะครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่าทีวีตัวเนี้ยมีคุณภาพที่ดี สามารถถ่ายทอดภาพพวกแสงสีเจิดจรัสต่างๆเนี่ยออกมานะฮะได้อย่างที่ผู้กำกับเขาต้องการครับ มีข้อแนะนำในการปรับภาพเล็กน้อยนะครับถ้าท่านไหนดูหนังนะ ผมแนะนำให้เปิด True Motion ซึ่งเป็นเมนูนะครับฟีเจอร์ในการแทรกเฟรมภาพนะครับปกติเนี่ยหนังเนี่ยมันมี frame rate ภาพนะครับอยู่ที่ประมาณ 24 เฟรมภาพต่อวินาที มันอาจจะมีการสะดุดเกิดขึ้นบ้างเบาๆนะครับแต่ถ้าเราเปิด True Motion เป็นระดับ Cinematic Movement แบบนี้นะครับมันจะช่วยให้ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันดู smooth ขึ้นแบบเป็นธรรมชาติด้วยครับ ทีนี้มีคำถามมาถามผมนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ แล้วมันจะเหมาะกับการเล่นเกมหรือเปล่านะครับคำตอบนะครับ ถือว่าเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับ ถามว่าทำไมนะครับ อันดับแรกเนี่ยคือเขาให้พอร์ต HDMI 2.1 เนี่ยมา 2 ช่องด้วยกันนี่รองรับ 4K 120 Hz ด้วยนะครับ ข้อ2เนี่ยคือเขามีเทคโนโลยีอย่าง FreeSync มันจะช่วยนะ matching frame rate ระหว่างต้นทางนะครับกับปลายทางที่ทีวีแสดงผลเนี่ยให้มันจับมือกันสัมพันธ์กันนะครับเพื่อเฟรมภาพที่ลื่นขึ้นนะครับปราศจากเฟรมขาดด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราจะมาต่อพวก Play 5 นะครับ Xbox หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ PC เนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งหมดครับ และอย่างที่ 3 นะครับ มันมีโหมดเกมโดยเฉพาะนะครับ นี่ผมกดให้ดู ปึ้ง เรียกว่า Game Optimizer ครับ มันจะเหนือชั้นกว่าโหมดเกมแบบทั่วไปนะคือ มันจะมีเมนูในการแสดงผลนะครับ บอกค่าต่างๆ ที่จำเป็นเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเห็นไหมผมเล่น Call of Duty อยู่เห็นไหม120 เฟรมภาพต่อวินาทีนะครับ มีพวก VRR ด้วยเนี่ยถ้าเราต่อ Xbox มันจะขึ้นว่าเป็น on เลยนะ Low latency เนี่ยมันแปลว่าเฮ้ย input lag ต่ำนั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกโหมดภาพเนี่ยให้ match กับประเภทเกมที่เราเล่นได้อยู่ อย่าง Call of Duty เนี่ยเป็นเกมยิงปืนแบบ first person shooting นะครับ หรือว่า FPS เราก็สามารถเลือกให้เป็น FPS ได้มันจะมีการปรับเนี่ยยกระดับนะพวกรายละเอียดในที่มืดเนี่ยให้มันเปิดเผยมากยิ่งขึ้นด้วย เราเห็นพวกศัตรูเนี่ยในที่มืดได้ชัดเจนขึ้นอีกระดับด้วยครับ ส่วนค่า input lag นะครับ ถ้าเราใช้โหมดเกมเนี่ย มันจะปรับลงนะ จากประมาณสัก 100 millisecond เนี่ย ให้เหลือเพียง 13 millisecond เท่านั้น นี่ เวลาเรากดจอยเนี่ย กดยิงต่างๆ เนี่ย มันก็ตอบสนองนะ เข้ามือเรามากยิ่งขึ้นด้วยครับ ทีนี้มาดูเรื่องระบบเสียงกันบ้างนะครับ ให้ลำโพงเป็นแบบ 2.2 Channel เห็นไหมมีวูฟเฟอร์ด้วยกำลังขับอยู่ที่ 40 วัตต์ครับ แล้วก็ยิงเสียงลงล่างแบบ Down Firing Speaker รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยนะ ผมต้องขอเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าเป็นทีวี LG เนี่ยระดับ Mid End ไปจนถึง High End เนี่ยแทบทุกตัวเลย คุณภาพเสียงดีหมดเลยนะครับ อิ่มแน่นชัดเจนนะครับ ไม่ได้ติดแห้งกร้าน ใช้ดูหนังได้แบบไม่ขวยเขินเลย ผมเลยอยากจะทดสอบนะครับกับหนังเรื่อง Fast and the Furious Hobbs and Shaw ให้ดูสักซีนนึง
We got a little trouble back here, Shaw. Place him in no man's land.
ทีนี้มาดูระบบบริการ Smart TV กันบ้างครับ บนรีโมทเนี่ยจะมีปุ่ม Home เป็นรูปบ้านอยู่ให้เรากดเข้าไปหนึ่งทีตึ้ง นี่คือหน้าตาของ WebOS เวอร์ชันใหม่นะครับ 6.0 เนี่ยตัวแอปต่างๆเนี่ยที่เขามีให้เนี่ยเราลองนับดูแล้วนะ มีประมาณ 700-800 แอปพลิเคชันเลยนะครับ คือพวกแอปตัวหลักๆเนี่ยเขาก็คัดมาให้ค่อนข้างครบนะครับ อย่างถ้าพวกแอปดูหนังเนี่ยก็พวก Netflix นะครับ Monomax Amazon Prime HBO Go iQIYI นะครับ รวมถึง Apple TV เห็นไหม พวกเนี้ยมีมาให้ แล้วก็มีวิวด้วยนะ ตรงเนี้ยเหลืองๆนะครับ แอปดูซีรีส์เกาหลีชื่อดัง ซึ่ง Smart TV บางแพลตฟอร์มเนี่ยยังดูไม่ค่อยได้นะครับ แล้วผมอยากจะลองย้ายแอปวิวเนี่ยเอามารวมกลุ่มนะครับ อยู่กับพวกแอปดูหนังหลักๆทำยังไง นี่ผมใช้ Magic Remote นะครับ กด Enter ค้างเอาไว้แบบนี้ นะครับนี่ถ้าเราดูบ่อยนะครับปกติเนี่ยคุณผู้หญิงมักจะดูบ่อย ผมเลื่อนเอามาเป็นแอปที่ 2 ต่อจาก Netflix เลย กดโอเคแบบนี้ เห็นไหมย้ายตำแหน่งก็ได้ด้วย แล้วก็รวมถึงพวกแอปเกมด้วยนะ เราสามารถไปโหลดนะฮะแล้วก็ใช้ Magic Remote แบบเนี้ยเล่นแบบตะมุตะมิได้ด้วยนะครับ และมันก็ยังรองรับการเชื่อมต่อกับมือถืออย่าง iPhone ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า AirPlay อยู่ทำอย่างไรนี่อ่ะผมสไลด์ลงมานะครับ กดไปที่ Screen Mirroring แบบนี้ เลือกไปที่ LG WebOS TV นะครับ นี่มันขึ้น AirPlay Passcode ขึ้นมานะครับ ใส่รหัสเพื่อความปลอดภัยก่อน ไม่งั้นเนี่ยใครมี iPhone ก็จะโยนภาพอะไรขึ้นทีวีเราได้อ่ะ 7362 นะครับ แล้วกดโอเค ให้มันจับมือรู้จักกัน นี่ภาพขึ้นมาแล้วเห็นไหม เราก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาวิบวับวิบวับแบบนี้ได้นะครับ เราอยากจะดูรูปอะไรเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูได้แบบนี้ครับ มันมีฟีเจอร์สำหรับคอกีฬาด้วยนะครับ เนี่ยเราสามารถเลื่อนไปที่เมนูที่เรียกว่า Sport Alert ได้นะครับ เราสามารถเข้าไปเลือกทีมโปรดนะครับ อย่างผมเนี่ยเชียร์ Leeds United พรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบนี้นะครับ เลือกเข้าไปได้นะครับ เมื่อทีมเรากำลังจะเตะเนี่ย มันจะมี notification เด้งขึ้นมาบนหน้าจอเลยนะฮะ แจ้งเตือนแล้วว่าเฮ้ยทีมเรากำลังจะเตะแล้วนะ ให้เปลี่ยนช่องกลับไปดูได้ สุดท้ายละบนรีโมทคอนโทรลนะครับ มีปุ่มรูปไมโครโฟนอยู่ นั่นแปลว่ามันรองรับการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงนะ ทั้งสองภาษาเลยทั้งไทยแล้วก็อังกฤษนะครับ แต่หมายเหตุไว้นิดนึงว่าถ้าอยากสั่งงานภาษาไทยเนี่ย เราต้องเปลี่ยนภาษาของเมนูเนี่ยให้เป็นภาษาไทยซะก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู เปิดไฮไลท์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบน YouTube
ฉันจะหาไฮไลท์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยูทูบ
นี่มาแล้วเห็นไหมนี่เลยครับแมนยูถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 9-0 นะครับ ลองเล่นดูซะหน่อย เนี่ยมาละเห็นไหม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทรูวิชั่นนำชมมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับดำ
ลดเสียงเหลือ 10
อิง
นี่เห็นไหมเหลือ 10 แล้วนะครับ ก็เบาๆลงครับ สบายหูยิ่งขึ้นด้วยอ่ะมาดูคำสั่งสุดท้ายละ HDMI 4 นี่ผมปรับกลับมาเป็นช่อง HDMI 4 ที่ผมต่อเครื่องเล่นเกม PlayStation 5 ไว้อยู่ครับ อันนี้โดยส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่า LG Magic Remote เนี่ยเป็นรีโมทคอนโทรลที่ใช้งานง่ายที่สุดเลยนะครับ ทั้งการใช้งานเป็นแบบ Air Mouse มีลูกศรแบบนี้นะครับ ตลอดจนการสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยครบจบแบบ 2 in 1 เลยครับ ข้อดีเนี่ยผมร่ายให้ฟังไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อจำกัดกันบ้าง นี่คือปุ่ม Google Assistant นะครับ มีบนรีโมทแล้ว แต่เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บ มันเขียนว่ายังไม่รองรับนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็รอติดตามการอัปเดตจากทาง LG นะครับ ว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดบริการให้ใช้ สำหรับราคาเปิดตัวของ LG QNED 91 ผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ สรุปนะครับ QNED Mini LED คือการยกระดับมาตรฐานใหม่ของ LED TV เลยนะ เราจะเห็นได้ว่าการใช้หลอดไฟ Mini LED เต็มแผงหลังจอเนี่ย มันช่วยนะฮะคุมระดับความดำแล้วก็ช่วย boost up ความสว่างเนี่ยให้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดได้จริงครับ ก็ถือว่าเหมาะกับท่านนะที่เน้นคุณภาพของภาพทั้งสายดูหนัง แล้วก็เล่นเกมเนี่ยเอาแบบจริงจังเลยนะครับแล้วก็ต้องการแสงสีแบบถึงใจด้วย มันก็เข้ามาเป็น option ทางเลือกระดับ high-end นะทีวีรุ่นบนๆของ LG เนี่ยให้ท่านได้เลือกพิจารณานะครับนอกเหนือจาก OLED กับ NanoCell แบบเดิมๆครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe Channel LCD TV Thailand ของเราด้วยครับ สวัสดีครับ